สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากเว็บ thaiforexschool วันนี้จะมาพูดในหัวข้อที่มีชื่อว่า Forex ไม่ใช่ Hyip นะครับ ทำไมถึงต้องมาพูดในเรื่องของหัวข้อนี้ เนื่องจากว่าคนไทยในปัจจุบันเนี่ย ยังคิดว่า Forex เนี่ยเป็น Hyip หรือพวกหลอกลวงเอาเว็บไป ลงเอาเงินไปลงทุนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ปันผลเงินให้อะไรอย่างนี้ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย Forex กับ Hyip ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ เรามาดูกันไปทีละอันนะครับว่าอะไรเป็นอะไร Forex คืออะไรนะครับ Forex คือตลาดแลกเปลี่ยนเงินตรา หรือที่มีชื่อเต็มๆว่า Foreign Exchange Market นะครับ ซึ่งเป็นตลาดสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยปริมาณการซื้อขายต่อวันเกิน 5 ล้านล้านเหรียญต่อวันนะครับ หากเทียบกับตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดอย่าง New York Stock Exchange เนี่ย ตลาด Forex ถือว่ามีมูลค่าสูงกว่ามากนะครับ แล้ว Forex เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าโบรกเกอร์คือคนกลางระหว่าง Forex ทำหน้าที่ส่งคำสั่งซื้อขายของเราเข้าสู่ตลาด เป็นเหมือนธนาคารเก็บเงินลงทุนของเราเอาไว้ โดยโบรกเกอร์จะได้ผลตอบแทนจากการบริการเมื่อเราทำธุรกรรมต่างๆ เป็นค่าตอบแทนนะครับ แล้ว Hyip คืออะไร Hyip เป็นเว็บระดมทุน ซึ่งแล้วแต่ว่าจะอ้างว่าลงทุนอะไรนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยจะบอกว่าลงทุนในหุ้นในน้ำมันเยอะมากแล้วก็ระบาดในไทยนะครับ โดย Hyip เนี่ยมักจะชอบอ้างว่าบริษัทที่ของตัวเองมีที่ตั้งอยู่ต่างประเทศ มีรูปลงทุนให้น่าเชื่อถือ มีหน้าม้า มี support คนไทยให้คำปรึกษา ลงทุนครั้งแรกก็จะปันผลเงินมาเรื่อยๆนะครับ พอสักระยะหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มปิดปรับปรุงเว็บ และสุดท้ายก็จะปิดหนีไปอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ ซึ่งคนไทยเนี่ยมักจะหลอกกันด้วยการใช้เว็บ Hyip แล้วก็เอา Forex มาอ้างนะครับ แล้ว Hyip เกี่ยวข้องกับ Forex อย่างไร Hyip ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับ Forex นะครับ ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆเลย แต่ Hyip คนที่เล่น Hyip เนี่ย มักจะอ้างว่าเอาเงินมาลงทุนในตลาด Forex เยอะมาก ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยก็จะไม่รู้ว่า Forex คืออะไร แล้วก็จะเอาเงินไปลงทุนกับเขา แล้วพอสุดท้ายพอเขาปิดเว็บหนีเนี่ยคนก็จะโทษว่าเป็นความผิดของ Forex แต่ว่าไม่โทษว่าเป็นความผิดของ Hyip นะครับ ตัวอย่างชัดๆที่เพิ่งจบไปหมาดๆก็คือเรื่องของ Easy Cash นั่นเองนะฮะ แล้วกลุ่มคนที่ทำ Hyip เป็นใคร เขาคือกลุ่มคนที่รู้จักกับ Forex ครับ และเทรด Forex เหมือนคนที่เทรด Forex ทั่วๆไป แต่ด้วยความโลภที่เขาอยากได้เงินมาลงทุนเยอะๆ เขาจะใช้วิธีที่เรียกว่าระดมทุน โดยการหลอกให้คนโอนเงินมาลงทุนกับเขา แล้วหลอกจากความไม่รู้ของคนนี่แหละครับ นี่คือแผนผังของตลาด Forex นะครับ ตลาด Forex เนี่ยจะมีธนาคารกลางนะครับ ซึ่งไม่มีตำแหน่งตายตัวนะครับ ซึ่งจะอยู่ตามธนาคารอย่างเช่นอเมริกาหรือว่า EU อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วเขาจะส่งข้อมูลให้กับโบรกเกอร์อย่างเช่น FBS นะฮะ แล้วก็ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ย แล้วเขาก็จะส่งราคามาให้กับผู้เล่นอย่างเราๆ ตามลูกศรนะครับ แต่แผนผังของพวก Hyip เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับก็คือจากในรูปเราจะเห็นว่าธนาคารกลางส่งให้โบรกเกอร์ทั่วไปโบรกเกอร์ก็ส่งให้ผู้เล่นเล่นนะครับผู้เล่นก็เทรดแต่ว่าบางคนเนี่ยที่ทำตัวเป็น Hyip เขาจะใช้วิธีระดมทุนหลอกคนอื่นนะครับซึ่งเขาก็จะแยกออกมาแล้วเขาก็จะไปหลอกคนธรรมดาให้เอาเงินเนี่ยมาฝากกับเขาแล้วมาเล่นกับเขา แล้วเมื่อเขาเนี่ยล้มเหลวในการลงทุนเนี่ยเขาก็จะปิดหนีไปนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า Forex กับ Hyip เนี่ยไม่ใช่พวกเดียวกันอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยมีเว็บไซต์ที่มีคุณภาพเกี่ยวกับ Forex มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บอย่าง Baby Pips Forex Factory Action Forex Forex Peace Army หรือ FX Plus นะครับ ผมจะลองเข้าให้ดูในทุกๆเว็บที่ผมได้กล่าวมาเลยนะครับว่าเว็บพวกนี้เนี่ยมีตัวตนอยู่จริง ถ้าสมมติคุณพิมพ์ว่า Baby Pips เข้าไปใน Google เนี่ยก็จะพบเว็บ babypips.com ขึ้นมาเว็บแรกเลยครับ ซึ่งในเว็บเนี่ย เขาก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ Forex ในเป็นแบบภาษาอังกฤษนะครับมีข่าวมีอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Forex มีบล็อกให้พูดคุยกัน มีการ เห็นไหมครับ Winner Best Forex Trading System นะครับหรือว่ามีโรงเรียนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับสอนว่า Forex คืออะไรสำหรับฝรั่งนะครับก็คือฝรั่งเนี่ยเมื่อเข้ามาอ่านเว็บนี้ก็สามารถเทรดเป็นได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะเริ่มตั้งแต่เลเวลเล็กๆไปจนถึงเลเวลสูงๆไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือการใช้อื่นๆหรือว่าข้อมูลอื่นๆเป็นต้นนะครับ เว็บต่อไปที่จะพูดถึงนะครับก็คือ เว็บ Forex Factory นะฮะ นี่ครับ ขึ้นมาเป็นเว็บแรกเหมือนกันนะครับใน Google คลิกเข้าไปปุ๊บ รอโหลดสักพักหนึ่ง นี่ครับขึ้นมาเขาก็จะขึ้นมาเป็นตารางข่าวตารางข่าวนี้มีอยู่จริงนะครับเมื่อจะเป็นตารางข่าวที่ จะส่งผลต่อค่าเงินนั้นๆในประเทศนั้นๆในวันนั้นๆนะครับ จะมีตารางข่าวออกมาว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเวลากี่โมงกระทบกับค่าเงินตัวไหน มีบอร์ดเอาไว้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่าง Forex นะครับ แล้วก็จะมีข่าวอื่นๆ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ หรือว่าจะเข้าไปที่หัวข้อ ปฏิทินก็ได้ครับปฏิทินก็จะเป็นปฏิทินข่าวเมื่อกี้นะฮะ ไปดูที่เว็บอื่นกันบ้างนะครับ เอาอย่างเช่น Action Forex นะฮะ Action Forex จะมีเว็บให้ขึ้นเป็นเว็บแรกครับ เห็นไหมครับว่าคลิกแล้วปุ๊บเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะโหลดไม่นานนะครับแล้วก็จะสามารถ เข้ามาใช้บริการของทางเว็บได้เลยนะฮะ นี่นะครับนี่เขาก็จะมีข่าวมาให้เราอ่านนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับค่าเงินตัวไหน อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ การวิเคราะห์ค่าเงินยูโรเทียบดอลลาร์ในช่วงกลางวันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ลองเว็บอื่นอีก2เว็บนะฮะอย่างเช่น นี่นะครับ เข้าเว็บอย่าง นี่ครับ FXX Plus นะฮะ เห็นไหมครับว่าทุกเว็บที่กล่าวถึงมาเนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการได้หมดเลยครับเนี่ยครับอย่างเว็บนี้ก็จะมี ข่าวนู่นนี่นั่นนะครับเป็นหัวข้อของเขานะครับ ว่าอันนี้อย่างนี้เขาจะรีวิวโบรกเกอร์ว่าโบรกเกอร์ไหนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กลับมาที่สไลด์ของเราต่อนะฮะ เป็นต้นนะครับเห็นไหมครับว่าเว็บพวกนี้เนี่ยมีตัวตนอยู่จริงในต่างประเทศนะครับ หรือแม้กระทั่งสปอนเซอร์ Sporex เนี่ยยังเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมฟุตบอลดังในประเทศอังกฤษอย่างทีมฟูลแลมนะครับสามารถเข้าไปเช็คได้ครับที่เว็บ fulhamfc.com นะครับจะเห็นสัญลักษณ์ของ Forex อยู่ทางมุมขวาด้านบนทันทีเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับว่านี่เป็นชุดจริงๆของเขานะครับแล้วก็มีสโลแกนของ Forex เนี่ยขึ้นอยู่บนเสื้อนะครับแสดงให้เห็นเลยว่า Forex เนี่ยไม่ใช่อะไรที่หลอกลวงนะครับเพราะว่า ถ้าสามารถมีเงินไปขนาดไปสนับสนุนทีมฟุตบอลได้ขนาดนี้เนี่ย ถ้าเป็นพวก Hyip เนี่ยจะมีเงินทุนขนาดเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมชาติเอ้ยไม่ใช่ทีมชาติทีมฟุตบอลอังกฤษที่มีชื่อเสียงในขนาดนี้ ที่มีชื่อเสียงในอังกฤษได้เลยหรือ ข้อดีของตลาด Forex นะครับตลาด Forex เป็นตลาดที่มีสภาพคล่องสูงไม่ต้องรอจับคู่ซื้อขายสามารถสั่งเปิดปิดออเดอร์ได้ทันทีตลาด Forex เนี่ยเปิดให้เล่นได้ 24 ชั่วโมงตลอด 5 วันคือจันทร์ถึงศุกร์นะครับเลือกเทรดได้แม้ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำแม่บ้านหรือกำลังศึกษาอยู่ก็ตาม มีอิสระเป็นเจ้านายตัวเองไม่ต้องขึ้นอยู่กับใคร สามารถเริ่มต้นลงทุนได้โดยมีเงินแค่ 1,000 บาทก็สามารถเริ่มต้น เรียนรู้โลกแห่งการลงทุนได้นะครับ ไม่ต้องกลัวถูกโกงไม่ต้องกลัวโดนหลอกเพราะเงินอยู่ในความควบคุมของคุณตลอดเวลาทุกอย่างที่คุณเป็นผู้กำหนดเอง กำไรถอนได้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็สามารถถอนได้โดยไม่ต้องรอปันผลจากใคร แล้ว FBS ล่ะคืออะไร FBS เป็นโบรกเกอร์หนึ่งในตลาด Forex ครับที่เพิ่งเปิดตัวและกำลังพยายามจะตีตลาดกลุ่มลูกค้าในไทย FBS มาที่นี่โดยไม่ได้มีจุดประสงค์จะเชิญชวนให้คนนำเงินไประดมทุนแต่ FBS มาที่นี่เพราะอยากจะให้โอกาสสำหรับคนที่อยากจะลองศึกษาโลกแห่งการลงทุน ดังนั้นเนี่ยผู้ที่สนใจสามารถเริ่มลงทุนได้ด้วยเงินขั้นต่ำเพียง 25 เหรียญหรือ 750 บาทเท่านั้นนะครับ 750 บาทเองนะครับสามารถเรียนรู้ ในเรื่องของการลงทุนได้เพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยการลงทุนไม่ใช่เรื่องของคนรวยอีกต่อไปนะครับ คนธรรมดาเนี่ยก็สามารถเริ่มศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนได้ ถ้าผู้ที่สนใจรายละเอียดนะครับ สามารถพิมพ์ www.thaiforexschool.com/fbs ได้นะครับ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะครับ /thaiforexschool นะครับ ก็จะมีทีมงานคอยตอบคำถามให้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ